อยากพักวันเนาะพักสักวันหนึ่ง แล้วเขาพัก3 วันเลยเหรอวะน้องชาย
ใช่ครับพี่29 ถึง 31เล่นได้ที
โอ้
ถึงแป๊บนึงนะพี่
หลังเที่ยงคืนครับ
ต้องดูเวลาต้อง
โห หยุดเยอะมากเลยนะ3 วันแท็กบอกพี่ละ3 วันเลยอะ
สามวัน
3 วันเต็มเต็มเลยอะมันเป็นกิจกรรมที่มันแจกของเยอะเหรอวะทำไมมันพักเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ช่วงกิจกรรมมันหยุดอยู่แล้วพี่มันน่าจะกิจกรรมมีหลายอย่างมั้ง
อืม อืม เฮ้ยเมื่อกี้มันบัฟกับแกกระจุยไหมว่าตาแก่โอมแกฮะ
โอ้เยอะอยู่
<laughs> เอาพวกแบบหนังสือธรรมะอาจารย์วงอาจารย์เบียร์มาเลยนะมันคือคำที่อุปโลกขึ้นมาพี่คำด่ามันไม่เจ็บถ้าใจเราสะอาดอ่ะ
ไม่เจ็บอยู่แล้วจังเฉยๆอยู่
เออ มันเสียงไม่เสียงมันฮาเว้ยเสียงพวกมันอ่ะ
เออ
ต้องให้ไออาราวินด่ามันเมื่อวานอ่ะอยากรู้อ่ะ กูยังจำภาพที่อาราวินมันบัฟเมื่อวานได้อยู่เลยคนดูไอ้คุยไอ้บ็อกซี่คุยคุยไอ้บ็อกซี่คุย ไม่ได้เก่งหรอกคุยบ็อกซี่คุย ไอ้เหี้ย กูรั่วจัดเลยอะแบบว่ามันหลุดจัดเลยอะมันบัฟแบบหลุด
อันนี้ให้ออกได้เลยเหรอพี่หรือว่าไงนี่
ไม่รู้อะมันก็น่าจะรีอะหลังรีเจอกันแล้วก็เล่นหลังรีไหม เอ้ยรีค่อยๆเข้ามาตอนไอ้นี่นะตำรวจไอ้เนี่ยค่อยรวมกันแล้วก็ซัดเลย ซัดเลย โคตรปั่นอะ มา2 ชั่วโมง พี่ให้น้องเท่าไหร่นะชั่วโมงครึ่งพี่ให้น้องทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมเนิร์กไอเนิร์กได้รถยังอะนาวิน ไอเนิร์กขับรถดีอยู่นะ ไม่แต่ก็มันก็ดีกับผมผลดีกับผมอยู่ไอ้ก๊อตกลับมา ไอ้ก๊อตนี่เป็นคนที่ขับรถไว้ใจสุดละตอนนี้สำหรับผมมันคนเดียวก็น่าจะดึงได้ประมาณ10 นาทีแล้วมั้งใช่ไหมคนดูผมว่าไอ้แก่ก๊อตมันไอ้ก๊อตมันเล่นดีนะมันเล่นไม่เก่งแต่มันขับรถแบบ มันอะ มันขับรถแบบมันเลยอะ มันกลับมามันก็ช่วยได้อยู่เพราะว่าโอกาสเราไม่เยอะเราต้องเน้น หมายถึงแบบว่าโอกาสในการอุ้มฝั่งตรงข้ามเราไม่ได้เยอะเท่าเขาเขามี โอกาสที่จะอุ้มบ่อยกว่าเราซึ่งถ้าเราแบบนานๆได้อุ้มสักครั้งหนึ่งเราต้องเน้น ไปต่างจังหวัดครับกลับพรุ่งนี้
ตีนะพี่
เจอหลังลี แล้วผมมั่นใจเลยว่า ถ้ากระแสเกมเราอุ้มได้ติดลมบนแน่นอน แบบว่าตอนนี้เราต้องทำยังไงก็ได้ให้อุ้มได้แล้วให้เอ๋อเว้ยซึ่งพอถ้าเอ๋อปุ๊บเนี่ย โมเมนตัมเกมอยู่เราแน่นอน เพราะว่าบัตรประกันองค์ประกันเอ่ยยุ่งยาก ต้องทงนั่งเทรด 0-0ครับ 0-0 0-0แต่ fight ไปกี่ fight แล้วคนดู fight น่าจะนับไม่ถ้วนแล้วปะ เมื่อวานก็กี่ fight แล้ววะน่าจะแบบ เยอะแยะ ตีกันตลอดอะ ใช่จุดเด่นเราไม่มันก็ผู้เล่น JK เก่ามันก็แบบนี้แหละ
ตามที่เดิมแล้วเหรอ
มันข้อดี
เห็นมึง
มันได้อย่างเสียอย่างเว้ยเราเอาเซตผู้เล่น JK เก่ามามันได้อย่างเสียอย่างก็อย่างที่ JK เคยเป็นนั่นแหละ team fight อ่ะแทบจะไม่ชนะเลยแต่ก็ลุ้นปาฏิหาริย์จากพวกไอเวสเอาไงนึกภาพป่ะคือ40คนอ่ะ team fight อาจจะไม่เก่งทุกคนแต่ก็เน้นลุ้นปาฏิหาริย์จากพวกไอพัดไอเวส อะไรเงี้ย แล้วก็พอมีโอกาสชนะฝั่งตรงข้ามก็ให้พวกโตอุ้มเนี่ยแหละที่เป็นงานชัวร์เนี่ยแหละ คอยอุ้มให้มันก็เลยเป็นแบบ balance ค่อนข้างดี performance อ่ะก็เลยดีเว้ย ซึ่ง ตอนเนี้ยมันมาอยู่ทวินใช่ป่ะหลายคนที่เป็น JK เก่าสายนั้นอ่ะมันก็ต้องรอเล่นแบบเนี้ยแหละ ต้องหาโอกาสที่แบบจับ fight ได้ทั้ง fight หนึ่งนะแล้วก็คุมดำอุ้มเอ๋อแล้วก็ทำให้ได้ใน take เดียวอะไรประมาณนี้ Balance เหรอผมว่ายังสู้ลุงไม่ได้ผมว่าตอนนี้ JK น่ากลัวจัดผมบอกเลยนะถ้า อันนี้พูดจริงๆไม่ได้อวยนะถ้าลีโอพาร์ดทรงนี้ผมว่าโดน JK จริงๆผมว่าโดน JK fight ไม่หมู่นะแต่ก็ไม่ได้แข่งเท่าลีโอพาร์ดถ้าพูดกันตามเกมอะ JK อะผมว่า JK fight ดีกว่าทีมผม แล้วก็ขับรถได้เฉียบกว่า แค่อาตี๋กับลุงแม็กก็เหนื่อยแล้วฝั่งนู้นอะไล่มันสองคนอะ ยังไม่นับรวมไอ้พวก ไอ้ตัวขับที่แบบบ้าๆบอๆอีก หลายคนอยู่ แต่เฮียออนฟรีนะไม่ต้องไปนับมัน ตีอย่างเดียวแต่ออนมันก็มาทดแทนในเรื่องของไอ้นี่ไงอารมณ์เหมือนแบบ มาทดแทนในเรื่องของ value ตีอารมณ์เหมือนไอ้พัดไอ้เวทเนี่ย โอ้ขึ้นรถลุงเหมือนเราที่โดนลุงอุ้มอ่ะลุงอ่ะเขาอุ้มเราไม่เอ่อจริงนะใน story นั้นอ่ะแต่เขาเอาเรา10 กว่านาทีตลอดเลยนะจริงป่ะแค่นี้แม่งก็พิสูจน์แล้วเว้ยว่าเล่นกับ JK มึงเหนื่อยแน่นอนเว้ยกูจะบอกให้เหนื่อยแน่นอน แค่เอาลุงคนเดียวก็10 บวกบวกอ่ะนาทีอ่ะ10 บวกบวกอ่ะแล้ว ต้องคิดนะเวลาลุงอุ้มเนี่ยทุกคนแม่งจะให้ความสนใจเว้ยอันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะ ทุกคนมันจะให้ความสนใจซึ่งถ้ามึงปิดลุงไม่ได้อะก็เท่ากับว่ามึงก็ไปกองอยู่ตรงนั้นอ่ะเป็นกองขี้หมา10 กว่าคนอ่ะ เรียวผ่านอย่างที่ผมบอกมันเก่งมันเก่งตีจริงอันนี้ยอมรับ respect เลยไม่มีข้อกังขาแต่ถ้าใน story ผมว่า JK น่ากลัวมาก JK น่ากลัวมาก อันนี้ไม่ได้อวยนะแต่แบบว่าพูดตามความจริงแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าเล่นเกมใช้หัวแบบว่าผมเป็นเล่นเกมเป็นคนที่คอเกมแนวแบบว่า ชอบใช้หัวเล่นเกมอ่ะแบบใช้หัวไต่แรงอ่ะฝีมืออาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่เน้นใช้ความเก่าเอา ก็มันก็มองออกอะว่า ถ้าเล่นกับ JK ตอนนี้น่าจะเหนื่อย อีกอย่างไอ้นี่มันไอ้นี่ด้วยมันบ้าไปแล้วด้วยรถลงรถมันอะมันบ้าไปแล้วรถมันอะ ยางห้าม00อยู่ระยะยาว ใช่รถเข่าเต็มข้อจริงพี่ แน่นอะแน่นแน่นอะอร่อยอะ อร่อยอะผมว่าทำได้ไหมผมก็ทำได้นะผมขายรถที่มีผมแต่ตอนนี้ผมเป็นแบบเหมือนพวกแบบไอ้เหี้ยโรงงานอุตสาหกรรมอะ ผมมีแต่รถโลอะ ผมมี26คันอะตอนเนี้ยอย่างบ้า แล้วผมไม่ทำอะไรเลยแล้วแต่ผมมองระยะยาวไงผมแบบว่าลำบากตอนนี้ใช่ปะสบายสบายชาติไหนไม่รู้อะ ใช่ เพราะว่าผมแบบว่าผมมานั่งคิดใช่ป่ะสไตล์ผมไม่ได้เติมบ่อยไงผมอาจจะเติมแบบ20,000 30,000 10,000 20,000อย่างเงี้ยรายเดือน เพราะงั้นผมก็ต้องแบบต้องเป็นแบบคนเติมที่แบบฟาร์มด้วยอ่ะก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้มีเงินใช้ ไม่ก็ลองเจอดิลองเจอดิเอาจริงลองเจอดิลองเจอดิลองเจอดิ กูบอกให้นะเว้ยตีกับ JK ตอนเนี้ยเขาอ้างบานอะ เผลอๆ JK ชนะไปยังรู้สึกไม่ดีเลยกูจะบอกให้นะเว้ย มีข้ออ้างบานเลยไอ้เฮียมึงเก่งว่ารถมึงแรงกว่าของมึงเยอะกว่า เออลำบานอะ อ้างเป็นล้านอะข้ออ้างตีกับ JK ตอนเนี้ย กูบอกให้ รถในเอสามคันนี้สี่คันใครจะไปสู้คุย ลำเบ๊บบ๊บอะ ผมพูดเลย ไม่ต้องอวยหรอกกูสู้กับมันกูก็เป็นขี้ครับ JK อ่ะผมพูดตรง แผนดีแค่ไหนก็ อวยแผนดีแค่ไหนกูจะบอกให้ลุงมันก็ไม่ได้โง่ไอ้สัตว์ แต่ผมอะผมเชื่อว่าแผนผมอะดีกว่าลุงเอาจริงปะ แต่ดีกว่าไม่มาก ผมว่า เขาก็ไม่ขนมอะเข้าใจปะคือมันแบบ มันทันกันอยู่อะ แต่ลุงอะไม่ได้ขนมอะ แล้วก็เอาเรื่องของทรัพยากรมาทดอะมันก็เพียงพอแล้วไอ้เหี้ยคือต่อให้คนมึงฉลาดแค่ไหนอะถ้าขงเบ้ง ไม่มีทุนอะมึงว่ามันจะเป็นป่าวะขงเบ้งอะ มีแผนก็ต้องมีทุนด้วยเฮีย มีชื่อเสียงมีบารมีมีทุกอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งคำว่า JK มันแพ้ไม่ได้ด้วยเว้ยมันก็ยิ่งไปบ้าไปบอเลยทีเนี้ยมันยิ่งแพ้ไม่ได้ด้วย ฝีมือคือที่สุดใช่อันนั้นถูกฝีมือคือที่สุดถูกการเล่นเกมฝีมือคือที่สุดแต่ต้องเข้าใจด้วยนะถ้าฝีมือคือที่สุดจริงอ่ะ top หนึ่งของโลกทุกเกมอ่ะมึงต้องได้แชมป์ทุกเกมแล้วเว้ย ไปดูได้ไปดูได้แต่คนที่เป็นแชมป์โลกส่วนใหญ่ไม่เคยเป็น top หนึ่งของเกมเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นที่สี่ที่ห้าไม่ก็ที่30บ้างที่50บ้างที่100บ้างทำไมคนเหล่านั้นเป็นแชมป์โลกได้อะ ทำไมไม่แบบโนหนึ่งของทุกเกมเป็นแชมป์หมดอ่ะ คิดง่ายๆฝีมือคือที่สุดอ่ะสถิติไม่เคยโกหกใครก็จริงอ่ะ แต่ พอไปแข่งจริงๆมันก็ เก่งเท่ากันหมดนะในแข่งอ่ะ มันเก่งเท่ากันหมดเลยนะ และอย่างหนึ่งเกม GTA มันเป็นเกมที่ว่า มันไม่ใช่เรื่องตีอย่างเดียวด้วยแก่ roleplay อะ แต่ถ้าใน training อะอันนั้นอะยอมรับ ใน training อะ ไปเล่นกับมันอะรอโดนอย่างเดียวอะ แต่ถ้า roleplay มันมีเยอะมีหลายอย่าง มันมีแบบหลายอย่างจัด มันมีหลายอย่าง แต่เพราะงั้นไงคนถึงชอบเล่น roleplay จริงไหมล่ะ จริงไหมเพราะงั้นไงคนถึงชอบเล่น roleplay ถ้าเถียงถ้าเขาพูดกันจริงๆอ่ะเพราะว่า roleplay มันเหมือนได้สู้ไงแต่ถ้า training อ่ะมึงไปเจอคนเก่งอ่ะเก่งโคตรๆอ่ะเหมือนแบบรอแพ้อย่างเดียวอ่ะจริงหรือเปล่า เพราะงั้น roleplay มันเลยเป็นเมืองที่แบบทำง่ายแล้วก็คนเข้าถึงง่ายไงเพราะว่าทุกคนอ่ะต่อให้จะเล่นไม่เก่งก็ยังได้เล่นไง เข้าใจคำว่าได้เล่นปะ แบบผู้หญิงเอยเด็กเอยอะไรเงี้ยก็ได้เล่นอ่ะแต่ถ้าลองคิดสภาพเป็นแบบรูปแบบ training ดิ คนเล่นแป๊บเดียวโดนตบยับก็เลิกเล่นกันหมดแล้วจริงไหม